ดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะลูกดวงที่น่ารักทุกๆท่านนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปตอนเย็นนะคะเย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงขึ้นนะคะทักจองคิวดูดวงส่วนส่วนตัวได้นะคะทางแชทเนาะทางไลน์เนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะทุกๆการกดติดตามรวมถึงขอบคุณเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกด้วยนะคะการสมัครสมาชิกจะมีห้าสิบบาทแปดสิบบาทและหนึ่งร้อยบาทนะคะสมัครสมัครแล้วนะคะแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าเย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะเราจะใช้ไพ่ยิปซีนะคะแล้วก็ไพ่ราศีแล้วก็การ์ดข้อความแล้วก็ตัวอักษรเหมือนเดิมนะคะวันนี้ เอาเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะเย็นนี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไร เธอมีตัวเลือกมีทางเลือกมากมายเธอดูเหมือนเธอมีความสุขมากๆเลยนะเธอกำลังไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเยียวยาตัวเองหรือไปเริ่มสิ่งใหม่ๆในชีวิตแต่ฉันเองเนี่ยยังอยู่กับตรงจุดเดิมยังคิดถึงเธอเหมือนเดิมแม้จะพยายามไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเหมือนเหมือนกันแต่ว่าก็ยังมีความคิดถึงอยู่ยังไม่มีสักนาสักวินาทีหรือไม่มีช่วงไหนเลยที่ไม่คิดถึงเธอ อยากติดต่ออยากพูดคุยอยากสื่อสารอยากทักหาเธอแต่ก็รู้ว่าทำไม่ได้มันเรื่องราวของเรามันเดินมาไกลเกินกว่าที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเกินกว่าที่ฉันจะพยายามแก้ไขอะไรแล้วณตอนนี้ก็คงทำได้แค่มองดูเธออยู่ไกลๆมองเธออยู่ตรงอยู่จุดนี้ รู้ว่าเธออยากพักรู้ว่าเธอไม่อยากไปต่อหรือว่ามันเป็นช่วงพักเบรกในความสัมพันธ์น่ะ ที่ผ่านมาเธอคงเสียใจมาสุดๆแล้วหรือมันเสียใจมามากพอแล้วจนจนความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วมันอาจจะเกิดมาจากเรื่องของการโกหกที่ฉันโกหกเธอหรือแม้แต่กระทั่งโกหกหัวใจตัวเองมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องจบต้องเบรกต้องพักและเป็นความสัมพันธ์ที่เสียใจและทำอะไรไม่ได้นอกจากดูเธออยู่ห่างๆดูกันอยู่ห่างๆแบบนี้ขอโทษนะที่ผ่านมาฉันเองอาจจะไม่ได้เด็ดขาดพออาจจะไม่ได้ชัดเจนพอหรือทำให้เธอเสียใจอยู่บ่อยๆ ไม่ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอโทษนี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ เรามาดูธาตุหรือราศีกันบ้างนะคะ ราศีพิจิกค่ะ ราศีกรกฎค่ะ ราศีเมษ และ ราศีมีนค่ะ เรามาดูตัวอักษรกันบ้างนะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook ไอ จี นะคะมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวนะนุ่นขอหยิบตัวอักษรสักครู่นะคะ อ่า มีตัว Y มีตัว Y ค่ะ มีตัว O ค่ะ มี O อีกหนึ่งตัวนะคะ มีตัว J นะคะ มีตัว X ค่ะ แล้วก็มีตัวงองูนะคะ วันนะคะจะมีวันอาทิตย์ วันพฤหัสนะคะ วันศุกร์ วันอังคาร วันจันทร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ